ให้แนะนำชื่อและผลงานที่ตีพิมพ์ในขณะนี้หน่อยนะครับ
ครับเอ่อทะเลน้อยนะครับผลงานเล่มล่าสุดก็คือ รักศรัทธาปาฏิหาริย์ครับ เล่มที่ถืออยู่ในมือ อันนี้ครับ
แล้วเริ่มสนใจงานเขียนตั้งแต่ตอนไหนครับ
ก็ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วครับก็คือเป็นคนชอบเขียนหนังสือ ปกติก็ชอบบันทึกชอบทำอะไรอย่างเงี้ยครับเราชอบอ่านชอบเขียนชอบอ่าน เราก็เลยเริ่มต้นเขียนขึ้นมา จนเป็นเล่ม ครับแล้วก็มีผลงานมาเรื่อย
แล้วงานเขียนส่วนใหญ่นี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรครับ
ๆจริงๆผมแบ่งส่วนตัวผมแบ่งเป็นสองนามปากกาครับก็คือทะเลน้อยกับอนันตการ อนันตการนี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอาศาสนา ศาสนาพุทธมาทำให้เป็นสากล ก็คือเอาหลักของพุทธเนี่ยแหละครับแต่ว่า เราเหมือนกับเอาคำว่าศาสนาออกไปเอาหลักสัจธรรมมาเขียนให้เป็นสากลให้ทุกคนอ่านได้และให้ประยุกต์เข้ากับคนรุ่นใหม่ได้ง่ายขึ้นครับ ส่วนทะเลน้อยนี่จะเป็นงานที่ เบาๆหน่อยเป็นมองโลกแง่ดีเป็นอ่านแล้วให้กำลังใจให้มุมมองความคิด คือเหมาะกับคนหลายๆวัยครับ
แล้วมีแนวคิดอย่างไรครับในการเขียนหนังสือในแต่ละเรื่อง
ก็คือแนวคิดง่ายๆที่ผมมีก็คือเอ่อจะพยายามเขียนในสิ่งที่ เกิดประโยชน์กับคนอ่าน ก็คืออย่าง อ่าน เราต้องถามตัวเองว่าเราเขียนแล้วเขาอ่านแล้วเขาได้อะไร ถ้ามีประโยชน์มีสิ่งดีๆเราก็ทำแต่เราจะไม่เขียนอะไรที่แบบ เอ่อ คือสิ่ง เขียนในสิ่งที่มีประโยชน์กับสังคมอะครับว่าง่าย
แล้วมีแนวไหนที่แบบว่าไม่เคยลองเขียนเลยแล้วอยากแล้วอยากจะเขียนบ้างไหมครับ
ๆแนวไหนแล้วครับ เออ อาจจะเป็น นวนิยายอะไรแบบนี้ครับ ยังไม่เคย ฮะ
แล้วคาดหวังอะไรกับผู้อ่านบ้างครับ
ก็คือคาดหวังให้เขาได้อะไรกลับไปครับเหมือนกับเจตนาของเราก็คือเราอยากเขียนสิ่งดีๆให้เขาเอ่ออ่านแล้วได้สิ่งดีๆกลับไป ถ้าเขาอ่านแล้วเขาเออเห็นมุมมองอะไรใหม่ๆหรือว่าอ่านแล้วเออรู้สึก รู้สึกว่าเออ มันมันช่วยเปลี่ยนความคิดบางอย่างให้มันดีขึ้นอันนี้ก็แค่นี้โอเคแล้วครับ
เราคิดว่าผู้อ่านจะได้รับประโยชน์อะไรจากหนังสือเล่มนี้ครับ
เล่มนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็คือเล่มนี้เป็นเรื่องของเกี่ยวกับสิ่งรอบตัวครับ เกี่ยวกับความสวยงามรอบตัวของเรา บางทีเรารู้สึกว่าเออทำไม เอ่อชีวิตเนี่ยทำไมมันเอ๊ะมีแต่สิ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีมันเหมือนกับ เรื่องบางเรื่องมันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเรามาแล้วแต่ว่าเราอาจจะมองข้ามไม่รู้
อืม
อย่างอ่านเล่มนี้เสร็จก็อาจจะรู้สึกดีกับชีวิตมากขึ้น ครับแล้วก็เห็น เห็นเอ่อ ชีวิตรอบตัว คือไปมองชีวิตใหม่อะครับ
ครับผม
อืม
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงนักเขียนที่เพิ่งเริ่มเพิ่ง เริ่มเขียนงานเขียนใหม่
ก็ ขยันแล้วก็ตั้งใจครับแล้วก็ เขียนแต่สิ่งที่ดีแค่นี้ครับ
ๆอืม ครับผม แล้วสามารถติดตามผลงานได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ร้านหนังสือทั่วไปเลยครับมีทุกสาขา ซี เอ็ด
อ่า
ไนน์ อิน ทุกอย่างในงานก็มีครับ <laughs> ซื้อได้
มีเว็บหรืออะไรไหมครับ
เอ่อไม่มีครับก็คือเข้าไปได้ที่เว็บใยไหมเลยครับ
อ่า โอเคครับผม
ก็จะมีหนังสืออยู่ทุกเล่ม
ครับ
ครับ
ครับขอขอบคุณมากครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ